สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ นี่คือพระธาตุขามแก่นนะคะ ถือว่าเป็นพระธาตุที่เป็นของโบรมโบราณนะคะ คู่บ้านคู่เมืองนะคะของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีความเก่าแก่ และมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานเหลือเกินนะคะ ตลอดจนถึงสิมโบราณนะคะ ก็คือโบสถ์นะคะ ที่เห็นเป็นโบสถ์โบราณไหมคะ นั่นนะคะ แล้วก็นี่เป็นเจดีย์นะคะ ที่เป็นพระธาตุนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในกันนะคะ ว่ามีความสวยสดงดงามเพียงใดเนาะค่ะ ตอนนี้ยามเย็นนะคะ อาจารย์ได้พาทุกท่านมาดูนะคะ สามารถเคาะระฆังได้นะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านประวัติเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ประวัตินะคะท่านผู้ชมนะคะ ประวัติโดยย่อของพระธาตุขามแก่น นู่นอะไรอ่ะ
มีการบูรณะซ่อมแซม
อ๋อ ตัวนี้เป็นอะไร โอ้ ท่านผู้ชมคะ รู้สึกว่าเรา ประวัติโดยย่อนะคะ พระธาตุขามแก่นนะคะ นับแต่การเสด็จดับขันธปรินิพพานนะคะ อังคารธาตุฝุ่นนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยอรหันต์ 500 นำโบราณส่วนกระดูกส่วนหน้าอกประดิษฐานอยู่ภูกำพร้านะคะ พระธาตุพนมในปัจจุบันนะคะ พระยาหลังเขียวโมริยกษัตริย์ และพระอรหันต์อื่นๆอีก 9 องค์ จึงอัญเชิญเนี่ยนะคะ เป็นประวัติเนาะ เป็นประวัติความเป็นมานะ อันนี้อาจารย์อ่านไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่า <laughs> มันมืดแล้วก็ตัวตาลายนะคะ ขับรถเนี่ยตาลายนะ ไม่ไหวอ่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์พระธาตุกันเลยดีกว่าเนาะ นี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะท่านผู้ชมสวยมากเลย
ทุกท่านนะคะ วันนี้อุ้งอิงจ้าอุ้งอิงจะพามาชมนะคะ จะมาชม